สวัสดีครับเที่ยวทำไมไทยแลนด์กับในต้นเนาะ วันนี้ในต้นพามาเที่ยวเกาะเกร็ดนะครับ ซึ่งเกาะเกร็ดนะครับเนี่ยก็จะอยู่ในเขตของจังหวัดนนทบุรีนะครับ ไม่ไกลจาก กรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะครับ ด้วยการเดินทางที่แสนสะดวกนะครับ เราก็ขับรถนะครับมาที่วัดสนามเหนือนะครับ เพื่อมาขึ้นเรือข้ามไปยังเกาะเกร็ด ที่มีแม่น้ำเจ้าพระยากั้นขวางอยู่นะครับ โดยการโดยสารด้วยเรือเนี่ยค่าโดยสารไม่กี่บาทนะครับ ใช้เวลาข้ามก็ไม่กี่นาทีเช่นกันนะครับแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับผม อันนี้ก็เอาบรรยากาศในเรือมาให้ดูคร่าวๆนะครับ พอขึ้นท่าเรือเกาะเกร็ดแล้วนะครับ เราก็สามารถเดินไปหาอะไรกินได้นะครับ ตรงท่าเรือเลยเนาะ ซึ่งจะต้อนรับด้วยอาหารมากมายนะครับ โดยที่ปกติก็จะเป็นอาหารไทยนะครับ ให้เราเลือกสรรกันอย่างมากมายเลย ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นทางเดินในเกาะเกร็ดนะครับ ก็ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังพอจะเดินได้อยู่นะครับ แล้วก็
ที่ไหน
บรรยากาศค่อนข้างดีใช้ได้เลยครับ หลังจากที่เราเดินมาจนเมื่อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็มาบ้านเรือนมะขามนะครับ แช่เท้าสมุนไพรเพื่อที่จะมา แช่เท้านะครับ ด้วยน้ำต้มสมุนไพรที่ก็ร้อนประมาณนึงแหละครับ แต่ว่า ผมว่า หลังจากเราผ่านจุดแรกได้นะครับ เราก็จะรู้สึกว่ามันฟินมากเลยทีเดียวครับ เนื่องด้วยว่าอุณหภูมิมันร้อนมากนะครับ ก็ต้องขอทำใจนิดนึงนะครับ เอานับ 1 2 3 ไปครับ
ได้หมดได้หมดได้หมด มันอย่างนั้นจริงๆนะ แต่พอได้ลงแล้วมันแบบ อ่า
หลังจากที่ผมแช่เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้คุณผู้หญิงเขาลองแช่ดูบ้างนะครับ เห็นหัวเราะคิกคักกับที่ผมปวดแสบปวดร้อนมากเลยดูซิว่าอาการเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ไม่แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวค่อยๆลงใช่เพราะว่าถ้าเย็นกว่านี้ก็
ได้แล้วใช่ไหมคะหนูค่อยๆลงใช่ไหม
ถ้ามันลงเต็มเท้าแล้วจะ
ไม่ค่อยได้ประโยชน์เออกำลังดีกำลังดี
ถ้ามันลงเต็มเท้าเดี๋ยวเนี่ย บอกแล้วเป็นทุกคน เป็นทุกคน
ช่วยในการคลายเส้นได้ดีเลยถ้าไปนวดแล้วจะสบายตัว
ถ้าจุ่มแล้วฝืนสัก5 วิ ใช่ใช่ถ้าฝืนสัก10 วิอยู่มันจะอยู่เลย
หลังจากเรามาแช่เท้าเสร็จเราขึ้นเรือกลับกันดีกว่านะครับ
มาเที่ยวนะ อยู่ที่เกาะเกร็ดนะครับใครไม่เกร็ดเกาะเกร็ดนะครับถามว่าเหนื่อยไหมครับดูจากหน้าก็รู้แล้วว่า สบาย
กำลังจะนั่งเรือกลับแล้วค่ะ สภาพแต่ละคนมันจะไม่ไหวแล้ว อากาศดีแล้ว
เอาละครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะเพราะว่าตอนที่เรามาเที่ยวเนี่ย ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะครับ แล้วก็กินแล้วก็นั่งแล้วก็กินนะครับ แล้วก็ไปแช่เท้าเนาะ ซึ่งก็คงจะขอปิดท้ายด้วยบรรยากาศของท่าเรือเนี่ยแหละครับ ว่าระหว่างที่เรานั่งเรือข้ามออกจากเกาะเกร็ดเพื่อที่จะ กลับไปยังวัดสนามเหนือเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ปล่อยให้ท่านผู้ชมชิลๆกับบรรยากาศที่เห็นแล้วกันนะครับ ด้วยค่าเรือ ราคาแค่3 บาท 5 บาทนะครับ ไม่ได้เยอะเลย ก็อยากให้เชิญชวนนะครับ มาเที่ยวกันในช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะว่าการเที่ยวเกาะเกร็ดเนี่ยทริปแค่ one day trip นี้ก็สบายแล้วนะครับ ก็น่าจะได้ทั้งวันแล้ว หรือว่าใครบางคนจะมาโฮมสเตย์เนี่ยก็มีให้เหมือนกันเนาะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ในต้นก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับ รอบหน้าในต้นจะพาไปไหนหรือพาไปทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับวันนี้นะครับในต้นขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีจ้า